โอ้โหทุกคน ว้าว โอ้โหดูมีเด็กเล่นน้ำด้วยฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โห เกือบท่วมครับเกือบท่วม นี่ฮะเกือบท่วมเลย โอ้โหเกือบล้นนะ เฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วงบ่ายๆอะ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที กับวันที่อากาศที่แสนจะสดชื่นนะวันนี้ ฝนตกแล้ววันนี้ฝนตกชลบุรีฝนตกหนักเลยฮะตกหลายชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงฮะ โอ้ตอนนี้ก็จะบ่ายสามแล้วนะ ยังตกปล่อยๆอยู่ฮะ ตอนแรกก็จะเอารถยนต์ไว้นะ แต่อยากขี่น้องซ่าฮะ แหม มันนานแล้วนะทุกคนนานมากแล้วฮะที่เราไม่ได้เจอฝนแบบนี้ เป็นเดือนเลยนะ วันนี้ก็พาน้องซ่าออกมายืดเส้นยืดสายถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกัน โอ้โหตกหนักจริงครับวันนี้ ตกหนักแต่ว่า มีแค่ฝนนะลมก็ไม่แรงฮะลมลมเบาๆฮะตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยพายุฤดูร้อนหรือเปล่า แต่เอาเข้าจริงแหมลมสบายๆฮะดูจากต้นมงต้นไม้นะทุกคนดูดิโอ้โห น้ำนี่ชุ่มฉ่ำเลยนะโอ้โห โอ้วันนี้สดชื่นมากฮะ ผมก็ตั้งแต่เดือนไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะที่ฝนไม่ตกนะ ชุ่มฉ่ำวันนี้ชุ่มฉ่ำอะ เช็คจากเรดาร์แล้วโอ้โหตก ตกครอบคลุมมากแล้วตกพื้นที่ใหญ่เลย ตกตั้งแต่ไล่ตั้งแต่นู่นเลยเกือบทั้งภาคตะวันออกเลย อ่ะ เดินทางไปทำงานที่เรารักกันต่อฮะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะ บรรยากาศการขี่น้องซ่าไปทำงานของผมนะมาดูกันซิว่า บรรยากาศในวันนี้เนี่ยเราจะเจออะไรบ้างฮะระหว่างทางเนี่ย น้องซ่าผมก็ล้างขัดอย่างดีฮะแต่ก็ ไม่สนใจฮะคืออยากขี่สัมผัสบรรยากาศฮะ แหม พอฝนเริ่มมาเนี่ยก็ แพลนในหัวเนี่ยก็เริ่มผุดขึ้นแล้ว <laughs> บรรยากาศมันได้ทุกคน ตกขนาดนี้ผมว่า น่าจะโอเคแล้วแหละน่าจะไม่ร้อนแล้วแหละ ทุ่งนงทุ่งนาก็มีน้ำแล้วต้นยงต้นหญ้าก็น่าจะเริ่มงอกแล้วเริ่มเขียวแล้ว หลังจากที่แห้งแล้งนานนะโอ้ย ในที่สุดก็มาสักทีฮะน้องฝนเนี่ย โอ้วันนี้แต่ละคนก็น่าจะตื่นเต้นนะรู้สึกตื่นเต้นนะ ถ้าแถวบ้านนอกก็ยิ่งตื่นเต้นกว่าในเมืองอย่างเงี้ยจะได้ไปส่อง อึ่งกันนะ <laughs> อึ่งเนี่ยจะออกเยอะไปเนี่ย โอ้มันตกยาวเลยทุกคนไล่มาตั้งแต่นู่นภาคอีสานนะตอนล่างอะ ไล่มาจนถึงภาคตะวันออกนะผมเช็คเรดาร์ดูโอ้โห ตกพื้นที่เยอะมากนะครอบคลุมหลายหลายภาคเลย อีสาน ตะวันออก แล้วก็ไล่ไปภาคใต้ฮะ นี่ฮะทุกคนดูดูน้ำดิ โอ้โห ฮะไถนาได้แล้วเนี่ยน้ำมาแล้ว เป็นไงโอ้ยตกหนักมากครับวันนี้ เดี๋ยวอีกประมาณวันสองวันเนี่ยต้นยงต้นหญ้าก็เริ่มเขียวแล้ว โอ้โหเสียงอึ่งร้องอะ เงียบ เงียบ <laughs> ได้ยินไหม ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะทุกคน ตกแค่นี้ก็ไม่มีผลฮะ น้องซ่าก็ออกงานเหมือนเดิมฮะ ซ้อมไปก่อนฮะซ้อมไปก่อนเดี๋ยว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้เวลาออกทริปแล้วฮะบรรยากาศเริ่มมาแล้ว เฮ้ย ยังตกปล่อยๆอยู่ฮะตอนนี้ ชุ่มฉ่ำครับวันนี้ชุ่มฉ่ำมาก ทำงานสบายครับวันนี้ วันนี้น่าจะได้ยอดอะวันนี้ดูแล้วบรรยากาศดีอะโอ้ย หลังจากที่ร้อนมานานนะ น่าจะเป็นฝนชุดใหญ่นะชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดแรกของปีนี้ ตกนานแล้วก็ตกหนักอะ โอ้หลายชั่วโมงเลย ไปดูในเพจเมื่อกี้เห็นบางจุดก็ท่วมนะชลบุรี น้ำรอระบายอะระบายไม่ทันเพราะว่ามันตกแรงอะ ถ้าเข้าไปในเขตเขตดอนนะตลาดดอนเนี่ย ผมว่า ไม่รู้น้ำลดยังนะเมื่อกี้ก็เช็คอยู่ก็ก็บอกว่า น้ำรอระบายนะแต่ว่ามันหลายชั่วโมงที่แล้วนะ ผมว่าน่าจะลงแล้วแหละตอนนี้ นี่ฮะน้ำยังขังอยู่เลยเนี่ย เนี่ยดูดิ ตกไม่หนักก็หนักไม่หนักก็ดูเอาอะว่าน้ำเยอะขนาดไหน ชุ่มฉ่ำอะนี่ฮะบรรยากาศ หน้าฝนมันต้องแบบนี้ อุ้ยน้ำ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  วันนี้ก็ลงทุนมาเลยนะเอาน้องซ่าออกมาเลยรถกระบะก็จอดไว้บ้านนะ กล้องก็ไม่รู้จะเปียกหรือเปล่าเนี่ยไฟจะช็อตไหมเนี่ย ไม่รู้ไฟจะช็อตหรือเปล่านะ ดูน้ำดูน้ำทุกคนดูน้ำเนี่ยโอ้โหน้ำไหลน้ำไหล ฝนตกก็ต้องระวังอะทางรถไฟ อาจจะลื่นแฉลบได้ โอเค ร่องรอยน้ำไหลอะดูดิ แต่อย่างว่าฝนมันไม่ได้ตกนานนะทุกคนมันแป๊บเดียวน้ำมันก็ลงแล้วน้ำมันก็แห้งแล้ว เพราะว่าพื้นดินเนี่ยมันร้อนมากอะ มันสะสมไม่นานอะ เหยียบอะไรเนาะเมื่อกี้นี้ ขี่เร็วไม่ได้ฮะเดี๋ยวน้ำกระจายฮะเดี๋ยวน้องซ่าเปื้อนนะ <laughs> ยังจะห่วงรถอีก คือถ้าทางขนาดนี้แล้วไม่ต้องห่วงแล้ว อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาเอาแล้ว นี่แหละอุณหภูมิที่ต้องการนะ ปกตินี่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะเข้ากับบ่ายเนี่ย วันนี้ก็มีเลขสองแล้วเลขสองให้เห็นแล้ว บรรยากาศก็รถเยอะครับวันนี้ ช่วงบ่ายๆนะ สิบห้านาฬิกาสี่นาทีแล้ว จุดนี้ก็อันตรายเราต้องใช้สมาธินิดหนึ่งนะ โอเคไปได้ โอเคไปได้อีก เยี่ยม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  โอ้ วีวอวีวอมาอีกแล้วฮะ เมื่อวานก็เอารถยนต์ไปฮะเมื่อวานไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูเลยโอ้แต่เมื่อวานเจอ Forza เต็มระบบแล้วทุกคน โคตรลั่นโคตรหล่อฮะเมื่อคืน แต่ก็ดีแล้วแหละเพราะว่าเมื่อคืนมีด่านนะ <laughs> ถ้าเอาน้องซ่ามาไม่ได้โดนตรวจฉี่แน่นอนนะ เอารถยนต์มาก็โอเคอยู่ ปิดนะฮะลมเข้าฮะเสียงลมอาจจะรบกวนนะในการ พากย์ของเรานะ <laughs> บรรยากาศดีฮะอารมณ์คนขี่ก็จะดีด้วย ขี่ไปเล่าไปฮะชมบรรยากาศไปสำหรับวันนี้ โอ้โหไปดูใน TikTok นะเลือดดูเมื่อกี้แต่ละคนนี่ดีใจมากฮะ ไม่ได้เจอฝนนานนะ ปีนี้ฝนทิ้งช่วงนานมากฮะ โอ้ชาวสวนชาวไร่นะ ชาวสวนทุเรียนนี่โอ้ดีใจแรงมากนะดีใจหนักมาก กลัวต้นทุเรียนตายฮะเพราะว่ามันแล้งนานนะ ผลผลิตไม่ได้ไม่เป็นไรครับเลี้ยงต้นไว้ก่อนเพราะว่ามันร้อนจัดนะ ไอ้ผลทุเรียนนี่มันแตกทุกคนมันร้อนมันร้อนมากนะ แต่ก็ผลมาก็โอเคฮะอย่างน้อยก็รอดแล้วปีนี้ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ฮะ บรรยากาศตอนนี้เลียบมอเตอร์เวย์เขตดอนหัวฬ่อนะชลบุรี บรรยากาศชุ่มฉ่ำอะน้ำยังขังอยู่นะบริเวณข้างทางโอ้โหทุกคน ว้าว โอ้โหดูมีเด็กเล่นน้ำด้วย โอ้โหพื้นที่พันล้านนะโครงการพันล้านตอนนี้กลายเป็นอ่างเก็บน้ำไปแล้ว ว้าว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 โอ้โห โอ้นึกว่าอ่างเก็บน้ำครับโอ้มันตกหนักจริงทุกคนดูดิ ร่องรอยน้ำไหลอะ โอ้โห แหมเป็นฝนแรกของปีนี้นะฝนหนักอะ ก็จะตื่นเต้นเนี่ยวันนี้เอ้ยมันรู้สึกชุ่มฉ่ำอะวันนี้ นานมากแล้วนะที่ไม่ได้รู้สึกแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ก็ บรรยากาศเมฆหมอกนะ เมฆหมอกเริ่มลอยเข้ามาในหัวแล้วตอนนี้ เนี่ยมันได้ทุกคนบรรยากาศมันได้ คิดถึงสมัยตอนที่ผมไป ภูทับเบิกอ่ะ เนี่ยบรรยากาศมันแบบนี้เลย บรรยากาศฝนตกปล่อยๆนะ ขี่มอไซค์อะไปกับคุณแม่บ้านนะโอ้ยนะ แหม ภาพมันลอยมามัน มันยังไงอ่ะมันคิดถึงจุดนั้นนะเนี่ยอยากไปอีกเนี่ย วันนี้ก็เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไมค์จากไมค์ที่ผมต่อสายยาวขึ้นนะรู้สึกว่าเสียงลมมันเข้าฮะผมก็เลยเอาเสียงเดิมดีกว่าเอาแบบเดิมดีกว่า เอาสั้นแบบเดิมแต่ว่าเสียงลมมันมันก็ดีกว่าของของที่ผมต่อเข้าไปใหม่นะ สายไมค์แล้วก็ผมมาต่อความยาวรู้สึกว่าเสียงลมมันเข้าผมก็เลย จัดเป็นของเดิมดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะตอนนี้ เดี๋ยวไปตัดต่อน่าจะรู้ว่า จะบอกว่า เสียงหายนะ <laughs> เสียงหายโอ้ฟังไม่รู้เรื่องอะไรกันนี้ บางที GoPro มันชอบมีปัญหาทุกคนเวลาเสียบไมค์เข้าไปแล้ว บางทีเสียงลมมันดังกว่าเสียงที่เราพูดไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ มันหลายคลิปแล้วฮะบางทีเราไปเจอ ช็อตเด็ดๆอย่างเงี้ย ผมมาเช็คคลิปแล้วโอ้ตายแล้วเสียงหายอะ เสียงลมมันดังกว่าเสียงที่เราพูดเข้าไปในตัว GoPro อะ ไม่รู้เป็นที่อะไรนะ มันบ่อยแล้วบ่อยแล้ว เนี่ยผมก็เลย ใส่เป็นแบบเดิมดีกว่า บรรยากาศวันนี้ที่อมตะซิตี้ชลบุรีตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้ว ถึงสะพานนี้แล้วก็ใกล้จะถึงจุดหมายของคุณดูน้ำที่ทุกคน เลียบมอเตอร์เวย์ โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ดูดิ เอ้ยน่าจอดรถแล้วก็เอาน้องซ่าไปล้างนะ โอ้โหทุกคนฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้โห เกือบท่วมครับเกือบท่วม นี่ฮะเกือบท่วมเลย โอ้โหเกือบล้นนะ โอ้ คือแต่ละโรงงานเขาเร่งระบายน้ำออกจากที่โรงงานนะเนี่ยมันก็เลยเยอะน้ำในนิคม นี่ฮะโอ้โห บรรยากาศเหมือนหน้าฝนเลยนะ แต่อย่างว่ากรมอุตุยังไม่ประกาศเข้าหน้าฝนนะทุกคนก็เดือนนี้แหละฮะประมาณปลายปลายเดือน แต่ก็ฝนหนักของปีนี้ก็มาแล้ววันนี้ นี่ฮะบรรยากาศที่นิคมอมตะซิตี้ตอนนี้ผมอยู่ที่โซน บี นะ ข้ามมอเตอร์เวย์มาแล้ว โอ้โห อะไรจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเนี่ย <laughs> คือไม่ได้เห็นน้ำเยอะขนาดนี้นานแล้วเป็นเดือนแล้ว อ่ะก็จะรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษอะสำหรับวันนี้โอ้ย ตื่นเต้นแล้วก็บรรยากาศมันดีอะ อากาศดีอะมันก็มีความสุขนะ เหมาะแก่การขี่รถแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันนี่ อ่ะโอเคตอนนี้ก็มาถึงวงเวียน อมตะแล้ว ไม่รู้ก็เรียกว่าวงเวียนอะไรนะ ถ้าถึงตรงนี้ก็แปลว่าใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้วนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนอัปเดตฝนวันฝนตกหนักนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคน รถเยอะต้องใช้สมาธินิดหนึ่งฮะ อ่ะเดี๋ยวตัดคลิปไปเลยด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ